ด้วยแรงที่ไม่เคยท้อด้วยใจที่ไม่เคยลา รวม
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ108พันไม้สายใยสู่ชุมชน รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสกับวิถีชีวิตการพึ่งตนเอง จากตำบลที่เข้าร่วมโครงการรักป่าสร้างคน 84 ตำบลวิถีพอเพียง โดยบริษัทปตท.จำกัดมหาชน ได้จัดทำขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสที่พระองค์ทรงเจริญพระชนมพรรษาครบ 84 พรรษา โดยตำบลที่เข้าร่วมโครงการได้ปฏิบัติตน โดยน้อมนำแนวคิดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นแนวทางในการปฏิบัติ เน้นการมีส่วนร่วมของชุมชน การให้ความรู้และสรุปเป็นองค์ความรู้ชุมชน โดยไม่ใช้เงินนำหน้า วันนี้เราอยู่กันที่ตำบลน้ำเป็น อำเภอเขาชะเมา จังหวัดระยองค่ะ สภาพพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นที่ราบเชิงเขา มีเนินลูกคลื่นสลับสูงต่ำ มีเนินดินกระจายตัวอยู่ทั่วพื้นที่ มีสายน้ำไหลผ่าน พื้นดินส่วนใหญ่เป็นดินร่วนระบายน้ำได้ดีค่ะ เราจะมาติดตามว่าคนที่นี่เขามีหลักในการใช้ชีวิตอย่างไรค่ะ
ประคองก้าวไปพร้อมกันด้วยแรงรักแห่งสายใย108 พันไม้สายใยสู่ชุมชน108 พันใจ
และตอนนี้นะคะก็อยู่กับพี่ยุทธกิจสำนักวิชาคนต้นแบบการใช้พลังงานทดแทนค่ะ
ก้าวไป สู่ชุมชน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่คะพลังงานทดแทนของพี่นี่เป็นยังไงคะ
ก็ผม ใช้พลังงานแสงอาทิตย์
ค่ะ
เพราะเป็นพลังงานสะอาด
อืม
ที่ไม่มีมลพิษ แล้วก็
ค่ะ
โลกเราก็ยิ่งร้อนขึ้นทุกวันนะครับ
ค่ะ
มันก็เป็นพลังงานที่ไม่รู้จักหมด
อืม
แล้วก็เราไม่ต้องไปซื้อหาที่ไหน
ค่ะ
เพียงแต่เราว่าเราซื้อ แผงมาครั้งเดียว
ค่ะ
แล้วค่าบำรุงรักษาก็น้อย
อืม
ครับ แล้วก็ใช้ผมสามารถใช้กรีดยางได้ใช้แบตกรีดยาง
ค่ะ
แล้วก็ใช้แสงสว่างในบ้านครับ
ค่ะแล้วเริ่มต้นทำไมถึงสนใจพลังงานแสงอาทิตย์นี่ล่ะคะ
ก็ตั้งแต่ตอนที่ผมเรียนนะครับ ผมจบไฟฟ้ามา
ค่ะ อ๋อค่ะ
แล้วก็ตอนที่ผมเรียน แผงโซลาร์เซลล์เพิ่งจะเริ่มเข้ามาในเมืองไทย
ค่ะ
ราคาตอนนั้นแพงถือว่าแพงมาก
อืม
แต่ผมก็เรียน ทุกอย่างเกี่ยวกับ พลังงานแสงอาทิตย์มา
ค่ะ
แล้วก็มาเข้าร่วมโครงการปตท.เขาพาไปดูงาน
อืม ค่ะ
ก็ไปเจอแผงที่มัน ราคามันถูกลง
ค่ะ
ก็เลยซื้อมาทดลองใช้ครับ
ค่ะแล้วปัจจุบันนี่ใช้ประโยชน์ได้ยังไง
ใช้กรีดยาง
ใช้กรีดยาง
ทุกคืนครับ โดยไม่ต้องเสียบไฟฟ้าของทางการไฟฟ้า
อืม ก็คือชาร์จจากที่บ้านไว้1วันก็ใช้ได้
ครับใช้ได้คืนหนึ่งสบายๆครับ
ค่ะ แล้วเข้าร่วมโครงการรักป่าเนี่ยค่ะพี่ได้มีส่วนร่วมกับโครงการนี้ยังไงบ้างคะ
ก็เข้าโครงการรักป่าคือตอนแรกอ่ะแฟนผมก็เข้าอยู่อันนี้เขาป่วยผมก็เลยเข้าไปแทน
ค่ะ
แล้วก็ เขาเป็นบริษัทพลังงาน
ค่ะ
แล้ว คือพาไปดูงานเกี่ยวกับพลังงานเนี่ย
อืม
ผมก็เลยสนใจแล้วก็ติดตามเกี่ยวกับเรื่องพลังงาน
ค่ะ
เตาเผาถ่านอะไรพวกนี้ครับ
ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นพลังงานที่ว่า เราสามารถทำใช้ได้เองโดยไม่ต้องไปซื้อหา
แล้วหลังที่เข้าร่วมโครงการแล้วค่ะพี่คิดว่าทางครอบครัวของพี่เนี่ยมีความเปลี่ยนแปลงไปยังไงไหมคะ
ก็คือเราไม่ต้องซื้อ ของบางอย่างที่เราปลูกกินเองเราก็ไม่ต้องซื้อแล้วก็เป็นเราปลูกกินเองเนี่ยก็ปลอดภัย
ค่ะ
เพราะว่าเราไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลง เราเอาน้ำส้มควันไม้จากการเผาถ่านมาฉีด
ค่ะ
ไล่แมลง
พี่คะพี่ได้รับเลือกเป็นคนต้นแบบด้านพลังงานเนี่ยค่ะมีการถ่ายทอดความรู้ในตำบลยังไงบ้างคะ
ก็การประชุมแต่ละเดือน
ค่ะ
ก็ผมก็เอาไป สาธิตให้เขาดูกันแล้วก็ บางคนเขาก็สงสัยเขาก็ถาม
ค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยนะว่ามันใช้ประโยชน์อะไรยังไงแล้ว
ค่ะ
มีวิธีบำรุงรักษาอะไรยากไหมเนี่ยผมก็เอาไปโชว์
ค่ะ
แล้วก็ มีคนเข้ามาดูงานก็เอาไปโชว์ครับ
108 พันไม้ สายใยสู่ชุมชน108 พันไม้ สายใยสู่ชุมชน
อย่างอันนี้นี่ต้นทุนอยู่ที่เท่าไรคะ
แผงใหญ่นั้นประมาณ1,000 กว่าบาทนะครับ
ค่ะ
ให้ กำลัง โวลเตจประมาณ60 โวลต์60 โวลต์ครับ
ค่ะ
แล้วแผงเล็กที่ใช้แบตชาร์จแบตกรีดยางก็
ค่ะ
ไฟมันก็จะออกประมาณ16 โวลต์มาชาร์จลง6 โวลต์ครับ
อย่างอันนี้นี่เป็นตัวอย่างใช่ไหมคะค่ะแล้วทุกวันนี้พี่คิดว่าในโดยส่วนตัวพี่เนี่ยค่ะมีความพอเพียงหรือยังคะ
ก็พอครับเพราะว่าเรา มีรายได้จากการกรีดยาง
ค่ะ
แล้วก็ รายจ่ายเราแทบ ไม่ต้องซื้ออะไรเท่าไหร่เลยครับมีก็จะมีค่าน้ำมันรถเท่านั้นเอง
ค่ะ
เพราะว่าก็ถือว่าอยู่ได้สบายๆครับแล้วก็ เรา ไฟฟ้าเราก็ใช้น้อยลงไม่ต้องจ่ายค่าไฟมากก็อยู่ได้สบายครับ
วันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณพี่ยุทธกิจสำนักวิชาคนต้นแบบด้านพลังงานที่ได้มาแนะนำการใช้พลังงานแสงอาทิตย์นะเป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายได้เยอะเลยค่ะขอบคุณค่ะ
พร้อมกันความฝันนั้นอยู่ไม่ไกล108 พันไม้ สายใยสู่ชุมชน108 พันไม้ สายใยสู่ชุมชน